สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกความรู้สึกนะครับ หลังจากที่ใช้งานเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ของ แบรนด์ Dragon fly นะครับ1 ปีผ่านไปนะครับ เป็นยังไงบ้าง นะก็ การใช้งานนะครับ ถือว่าใช้งานหนักเลยนะครับ ผมใช้เอาไปฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ในสวนปาล์ม ก็ใช้ทั้งวันนะครับ ถ้าว่าได้ใช้แล้วก็คือใช้ทั้งวันเลย การใช้งานตั้งแต่เช้า ยันเย็นนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมประทับใจนะก็คือ ตัวสายสะพาย นะครับ ตัวสายสะพายเนี่ย ดีมากๆนะครับ ดีมากๆเขาจะเป็นสายสะพายเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็คุณภาพเนี่ยโคตรดีนะครับ จะเป็น เนื้องานคล้ายๆกับสาย เบลต์ในรถยนต์ นะครับ ไม่ยุ่ยไม่อะไรเลยนะครับ การใช้งาน 1 ปีนะครับ นี่คือสิ่งที่ผม ประทับใจ นะครับ เป็นอันดับแรกเลยนะครับ เวลาสะพายก็ ไม่ปวดบ่ามากเท่าไหร่นะครับ ถามว่ามีปวดไหมก็มีปวดบ้างนะครับ แต่ว่า ถ้าว่าเทียบกับสายสะพายทั่วๆไปอะเส้นเล็กๆเนี่ย อันนี้สะพายสบายมากกว่าเยอะมากๆนะครับ ส่วนต่อมานะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของเครื่องพ่นยา Dragon fly นะครับเขาจะถอดจากทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีฝาปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ถอดมาได้เลย นะครับ ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ แบตเตอรี่ นะครับ ค่อนข้าง ทน ดีคุณภาพ โอเคมากๆนะครับ ชาร์จเต็ม1ก้อน เพื่อนๆเอาไปใช้ตั้งแต่เช้า ยันเย็น อยู่ได้นะครับ พอดีเลยนะ1ก้อน ผมเคยเริ่มฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย8โมงเช้า นะครับ ไปจบตรงประมาณ 4-5 โมงเย็น แบตเตอรี่1ก้อนเพียงพอนะครับ ถือว่าเพียงพอแล้วก็ แบตเตอรี่ถือว่าเกรด โอเคเลยนะครับ ซึ่ง เขาจะตีแบรนด์นะครับ เป็นแบตเตอรี่ของ Dragon fly ของเขาเอง เห็นไหม นี่นะครับ เขาจะเป็นแบตเตอรี่ของเขาเองอ่ะ จะมีก็จะตีแบรนด์นะครับ บอกสเปค Dragon fly สกรีนบางๆไว้ นะครับ ถือว่า โอเคมากๆนะครับ การใช้งานนะ ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพ เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าร้านค้าของเขาเนี่ยมีแบตเตอรี่ขายแยกหรือเปล่า นะครับ เท่าที่เห็นเท่าที่ดูมาเนี่ย ก็คือเขาจะขายเป็นเซ็ต นะครับ แบตเตอรี่แยกนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เดี๋ยวถ้ามีนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ทั้งเครื่องพ่นยา แบตเตอรี่ Dragon fly นะครับ แต่ผมจะแปะลิงก์เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ด้านล่างไปสั่งซื้อในช่องทางของ Shopee ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นร้านค้าของแบรนด์ Dragon fly โดยตรงเลยนะ การใส่ก็ แค่นี้เลยครับ นี่นะครับการ เปลี่ยนถอด แบตเตอรี่นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะ ใช้งานได้ดีนะครับ1ปีเนี่ย เอาแค่แบตเตอรี่ทนได้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับจะมีอยู่อีกเครื่องหนึ่งอ่ะที่ผมมีอยู่อีกยี่ห้อหนึ่ง เป็นเป้สะพายถังสีเขียวอ่ะ อันนั้นอะแบตเตอรี่ไม่ถึง1ปีนะครับแต่ผมอาจจะโชคร้ายตรงที่ว่าผมไปได้สินค้าที่เขาอาจจะค้างสต็อกไว้นาน แบตเตอรี่มันก็เลยเสื่อมสภาพไปตาม การใช้งานเนาะเหมือนแบตเตอรี่เนี่ยถ้าว่าเราไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ย นะครับถ้าเราค้างสต็อกเอาไว้ 3-4 ปีเนี่ย ด้านในมันนะครับเซลล์ด้านในมันก็จะเริ่มเสื่อมไปตามสภาพ นะครับแต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ล็อตใหม่อะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็ใช้ได้ไป 2-3 ปี นะครับกว่าที่เขาจะเริ่มเสื่อมเนาะ นะครับก็แบรนด์ Dragon fly เขาการันตีแบตเตอรี่ให้ด้วยนะแล้วก็ที่แบตเตอรี่เขาอะเขาสกรีนไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเป็นแบตเตอรี่ปีพศไหน นะครับราคาหลักร้อยแค่นั้นเองนะครับสำหรับปี 2568 เนี่ย นะครับแบรนด์ Dragon fly นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะครับในปีนี้เนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ ผมแนะนำยี่ห้อนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือ จะบอกว่า โฆษณาให้เขาไหม ก็ได้นะครับโฆษณาให้เขาก็ได้แต่ว่าเขาไม่ได้จ้างผมมานะอันนี้คือผมซื้อมาแล้วก็ใช้งานนะครับครบ1ปีจากนั้นก็มาบอกความรู้สึก นะครับหลังจากที่ได้ใช้งาน1ปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับแบรนด์ Dragon fly นะไม่เป็นจะเป็นในส่วนของปั๊ม นะครับแบตเตอรี่ นะเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือแบตเตอรี่นี่แหละนะครับแต่ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ย ปั๊ม สายสะพายก้านพ่นอะไรอย่างเงี้ยมัน basic ทั่วๆไปนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือแบตเตอรี่ นะถ้าว่าเราได้เครื่องพ่นยาที่ค้างสต็อกไว้นานนะครับเป็นแบตเตอรี่ปีเก่า เราก็จะใช้ได้ไม่ถึง1ปีอันนี้ผมเจอกับประสบการณ์ตัวเองเลยนะครับเครื่องพ่นยาที่ผม ทำคลิปดัดแปลงเอาแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์มาใส่อันนั้นละยี่ห้อนั้น นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่ ใช้ได้ไม่ถึง1ปีนะครับผมอาจจะโชคร้ายตรงที่ว่าผมไป เจอร้านที่เขาค้างสต็อกเครื่องพ่นยาไว้นานก็ได้ทำให้แบตเตอรี่มันเสื่อมลงไป นะครับมันอาจจะเป็นความโชคร้ายของผมนะแต่เป็น Dragon fly นี้ผมการันตีได้เลยว่าชัดเจนแล้วก็ที่แบตเตอรี่เขา สกรีนไว้ชัดเจนมากว่าเป็นแบตปีไหนปีพศไหน นะครับดังนั้นการใช้งานของเราคือสบายใจนะครับซื้อมาแล้ว อย่างน้อยเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนแบตเนี่ย 2-3 ปีใช้ไปเลยครับ นะครับแล้วก็แบตเขาเก็บไฟได้ดีด้วยนะครับก็คือการใช้งานเนี่ย8โมงจนถึง 4-5 โมงเย็นเนี่ยอยู่ได้นะครับอันนี้ผม confirm ให้เลยนะครับผมไปฉีดยาฆ่าหญ้าในสวนมาหลายรอบหลายครั้งมาก นะครับนี่ก็คือ ความประทับใจนะครับของเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ Dragon fly ยี่ห้อนี้นะครับปี 2568 ถ้าว่าใครที่หาเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ ปีนี้ผมแนะนำยี่ห้อนี้เลยนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะถูกมากๆ ซื้อช่วงเลขคู่นะครับ 112233 เนี่ยอาจจะได้โค้ดส่วนลด อาจจะได้ราคาที่ถูกลงไปอีกนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะ ของ Dragon fly เป็นลิงก์ของบริษัทเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อทาง Shopee ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการ แนะนำนะครับ แล้วก็รีวิวบอกเล่าความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้เครื่องพ่นยาไป 1 ปีนะครับสำหรับแบรนด์ Dragon fly ครับ